ตัวละครนะครับผมเคโกะอาตาเบะจากซีรีส์ Prince of Tennis นะครับจะมา เสิร์ฟนมให้กับพวกคุณนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวนี้ตัวละครชายก็ service เยอะเหมือนกันนะครับในโลกอนิเมะผมพูดตามตรงครับแต่จริงๆก็ service มานานแล้วล่ะ เคโกะอาโตเบะนะครับผม เป็นเหมือนกับ หนึ่งในตัวละครนะครับที่แบบว่าค่อนข้างที่จะไอเนี้ยนะชื่อดังในตัวแบบแฟรนไชส์ Prince of Tennis นะครับก็ เปลี่ยนชีวิตใหม่ของตัวเองนะครับมาเหมือนกับโปรโมทนมของแบบบริษัทโมรินากะนะครับผมนะตัวของอาโตเบะก็ใส่มันก็เป็นแบบ hood วัวนะครับแล้วก็คะยั้นคะยอให้เด็กดื่มนมนะ <laughs> พยายามเหมือนกับคะยั้นคะยอให้แบบว่าลองดื่มนี่ดูสิแล้วจะอารมณ์ดีเลยว่ากันไป ซึ่งแน่นอนว่าในโฆษณาตัวนี้นะครับก็มีตัวของแบบเป็นนี่ครับ มีดารานะครับที่มีคือคุณคานะคุราชิฮะนะครับผมนะนี่ครับคุณคานะคุราชิฮะนี่ครับเป็นดาราจริงนะครับผมนะ แน่นอนว่าคือในตัวของโฆษณาตัวนี้นะครับตัวของอาโตเบะจังเนี่ยอาโตเบะคุงเนี่ยก็คือเหมือนกับได้มาพูดประมาณว่านี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่แบบว่าเขาได้มาเหมือนกับถ่ายทำโฆษณาอะไรว่ากันไปนะครับแล้วก็มันง่ายกว่าที่ฉันคิดไว้เยอะเลยตอนแรกฉันคิดว่ามันจะยากกว่านี้แต่ว่าก็ทำได้ไม่ได้เหนื่อยอะไรเลยถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วก็ในโฆษณาเนี่ยฉันคือเป็นวิญญาณของมิโรฮะเป็นร่างของวัวแล้วก็ทำให้ผมคิดว่าคงไม่มีอะไรในโลกนี้ที่ไม่ดูดีในตัวของฉันเอาว่ากันไปนะครับผมนะ เฮียเนี่ยเดี๋ยวเรามาลองดูโฆษณากันนะครับนะเรามาดูกันว่าเราจะอยากดื่มนมแค่ไหนครับผมนะ โอเค
もう今呼んだ。
อุ้ย <laughs> เฮียอะไรแป๊บนึงคำถามเว้ยมันมีคำถามหลายอย่างมากเว้ยข้อแรก
もう
มึงทำไปเพื่อเฮียอะไรครับผมคือคนเฮียอะไรคือเหมือนกับว่าขึ้นไปบนหลังคาแล้วแบบโม คือ <laughs> นี่คือคำถามที่หนึ่งเว้ยคำถามที่สองคือว่า
もう
คือโอเคเขามายังไงไงไอตัวผมแบบไออาโตเบะเนี่ยมายังไงไง แล้วก็เหมือนกับมาแบบโอ้โหแบบ แล้วก็เสกนมให้ครับผมนะ
知ってるぞ。
นี่โอ้โหหล่อมากคือคำถามคือว่ามึงขึ้นไปทำเฮียอะไรขึ้นไปแบบแล้วก็เหมือนกับโม่ <laughs> คือขึ้นไปทำอะไรผมถามจริงคือแบบชีวิตมันว่างขนาดเลยครับหรือว่าอะไรหรือว่าประชดชีวิตเหรอคือเหมือนกับแบบอะไรวะ คือถ้าเกิดชีวิตเครียดๆก็แบบขึ้นไปมองข้างบนนะโม่เนี่ยวันไหนคุณเครียดนะครับผมนะคุณขึ้นไปบนหลังคานะครับหลังคาโรงเรียนหรือว่าหลังคาตึกก็ได้แล้วก็เหมือนกับไปมองข้างบนนะครับแล้วสักวันหนึ่งคุณอาจจะเจอตรงอาโตเบะมานี่ไงนี่คุณ ลองดื่มนี่ดูสิปิ๊บแล้วก็แบบเสกนมมาแล้วก็เหมือนกับนั่งดื่มนมด้วยกันนะครับผมนะไม่มีอะไรทำลองเล่นๆนะจบนะเพื่ออะไรล่ะ คือมึงจะร้องทำเฮียอะไรครับผมคือถ้าเกิดตะโกนบอกว่าอะไรนะกูเกลียดมึงกูเบื่อชีวิตกูเกลียดแล้วอะไรเงี้ยคือเข้าใจใช่ปะ คือมึงตะโกนอะไรก็ได้เว้ยแต่ไม่ใช่ว่ามึงตะโกนว่า มอ Love Me Love Me Not นะครับ มี trailer ตัวใหม่เหรอลกโอ้แป๊บหนึ่งไอซีรีส์ตัวนี้มันได้เพลงของ Bump of Chicken มาเลยเหรอ โว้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 เดี๋ยวเรามาลองดูกันเนื้อเรื่องย่อเรื่องนี้มันจะเป็นแนวเหมือนกับแบบรักสามเศร้านะครับผมก็น่าอันนี้คือพยายามย่อครับแต่ว่าเนื้อเรื่องมันซับซ้อนมากไอตัวละครหญิงชอบตัวละครนี้ตัวละครนี้ชอบตัวละครนู้นตัวละครนู้นชอบตัวละครนี้ครับมันเนื้อเรื่องมันซับซ้อนแต่ว่าอ่ะ เดี๋ยวเรามาลองดู trailer ดีกว่าว่า trailer จะเป็นยังไงนะครับผมสำหรับตัวของLove Me Love Me Not นะครับรักฉันหรือว่าไม่รักฉันไม่รู้เหมือนกัน
で傷つきたいわけじゃない。
โอ้ไม่มีใครรู้ความรู้สึกของฉันว่ากันไป
なるべく笑って過ごしたい。いつだってそのための選択をしてる。
ไอ้เหี้ยนี่มันก็หนังไทยปะวะ
待ってるだけ？
อ๋อได้เจอคนในโชคชะตาว่ากันไป
自分から行動しないの？
答えを出さないであげればよかった。
ไอ้เหี้ยทำไมมันดูน้ำเน่าจังวะ
俺は告白さえできなかったらね。
นี่ฉันอยากจะสารภาพรักกับเธอแต่ว่าก็ทำไม่ได้ประมาณนั้นเหรอฮะ
そんな風に思って好きになれるわけないでしょ。
อ้าว
俺のこと好きになって。
อุ้ยตายแล้วอุ้ยอย่าอ่อยอย่างนั้นสิ ทำไมชีวิตจริงไม่เห็นมีอย่างงี้บ้างเลยครับถามจริง
カズのこと好きなんだ。
อุ้ยโอ้โห
そうよ。
นี่แล้วก็แบบเหมือนกับอะไรนะรถขับมาแล้วก็เหมือนกับอื่นนะโอ้
そうだよ、言わなくてさ。
俺ったわけじゃない。
โอ้บอย โอ้ my god อุ้ยคือเป็นแนวแบบไอ้นี่ไงครับคือรักเขาแต่ไม่อยากจะแสดงออกใช่ไหมครับผมนะ
ようになりたいの。私のことを
คือเหมือนกับน้องหัวส้มเนี่ยคือแอบชอบตัวของแบบ
どんどん好きになって。
ใช่ไหมมันรักแบบสลับกันไปสลับกันมามันจะงงๆแบบเรื่องนี้ โอ้นะครับกลางเดือนหน้านะครับผมวันที่18กันยายนนะครับสำหรับตัวของซีรีส์ตัวนี้นะครับ Love Me Love Me Not แป๊บหนึ่งนะครับผม Hello Kitty ได้รับเลือกเป็นเจ้าหน้าที่ ประชาสัมพันธ์ PR นะครับผมเกี่ยวกับการละเมิดลิขสิทธิ์นะครับ Copyright อ๋อ โอเคครับผมรู้สึกว่าตอนนี้ญี่ปุ่นเขาจะมีการปรับกฎหมายลิขสิทธิ์ขึ้นนิดนึงนะครับให้มันโหดขึ้นนะครับผมก็นี่ครับผมนะ Hello Kitty นะครับได้รับเลือกเป็นตัวแทนในการโฆษณานะครับผมในการจะป้องกันปัญหาการละเมิดลิขสิทธิ์หรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับผมซึ่งไอ้เหี้ยคือความเป็นลิขสิทธิ์มันต้องมีความโหดร้ายดุดันเลยไม่ใช่ครับทำไมคุณถึงเลือกเหมือนกับเป็นมาสคอตที่แบบว่าสดใสนี่มากเลยครับผมแต่เข้าใจอยู่แหละเพราะซาริโอแม่งห่วงลิขสิทธิ์ตัวเองครับจริงๆซาริโอเป็นหนึ่งในแบบบริษัทที่ห่วงลิขสิทธิ์ตัวเองมากแต่ว่า Hello Kitty ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในแบรนด์ตัวหนึ่งละกันเนาะที่แบบโดนละเมิดลิขสิทธิ์บ่อยสุดใช่ปะ <laughs> บ้านเรานี่คือจะมีแบบสินค้า Hello Kitty เยอะมากแต่ก็ไม่ได้แบบไปขึ้นลิขสิทธิ์กับตัวของซาริโอถูกปะล่ะ ผู้แต่งฮารุคานาริซีฟนะครับผมคุณเนียวนี่อิจิไซนะครับผมนะก็ ทำมังงะเกี่ยวกับนักเต้นนักลูกสาวครับผม โอ้ my god <laughs> แป๊บนึง เดี๋ยวนะเฮียอะไรเนี่ย มังงะเกี่ยวกับนักเต้นลูกสาวนะครับ pole dancer นะครับผมมังงะเรื่องนี้เกี่ยวกับผู้หญิง2คนนะครับที่เดินทางไปตามสถานที่ต่างๆในการคือเหมือนกับเดินทางไปตามเส้นทางของตัวเองในการเป็นนักลูกสาว ฮานะนะครับเป็นเด็กนักเรียนมหาลัยนะครับที่ เป็นนักเต้นลูกสาวนะครับในเหมือนกับเป็นสถานบันเทิงยามกลางคืนนะครับถึงแม้ว่าครอบครัวเธอจะไม่เห็นด้วย แล้วก็แครินนะครับซึ่งเหมือนกับเป็นแบบนักฝึกลูดเสานะครับผู้ที่เหมือนกับดูถูกการเป็นนักเต้นลูดเสานะครับผมเย็ดเคเป็นยังไงวะเฮีย <laughs> ซึ่งจะออกมาแล้วนะครับในวันที่1 สิงหาเฮียอยากอ่านว่าเป็นยังไงวะรอบนี้เป็นลูดเสานะครับผมมังงะเกี่ยวกับการลูดเสาเย็ดเคจะเป็นยังไงวะเฮียต้องมาพัทยาแล้วนะเว้ยคุณต้องมาไทยแลนด์แดนลูดเสาอะคุณฉันจะเป็นราชินีรักลูดเสาให้ได้ <laughs> ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดูข่าวตัวนี้กัน Wave Surfing Yippee ครับผมนะ Yippee เป็น movie นะครับหนุ่มๆนักเล่นเซิร์ฟโตเซิร์ฟโตคลื่นนะครับนักหนุ่มโตคลื่น เป็น movie ไตรภาคนะครับผม film trilogy เดี๋ยวเรามาลองดูกันซิว่าจะเป็นยังไงนะครับเป็น movie ไตรภาคนะครับสำหรับตัวของแบบ Wave Surfing Yippee ครับผมนะเกี่ยวกับหนุ่มนักโต้คลื่นนะครับผมนี่ฮะโอ้โหหนุ่มๆแต่ละคนก็เป็นแนวหนุ่มๆนะครับความฝันนะครับหนุ่มน่ารักน่ารักทำอะไรน่ารักน่ารักร่วมกันนะครับก็มีนักพากย์ชื่อดังหลากหลายคนนะครับก็ลองไปดูกันนะครับมีวีฟด้วยนะครับวีฟโต้คลื่นนะครับแต่ก็หล่อนะครับผมนะกูอยากเป็นวีฟแล้วกูหล่อแบบนั้นบ้างเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ คงได้แต่ฝันนะครับนะคิดว่าอย่างนั้นนะครับผมนะแต่แต่ละคนนี่คือตุงมากเลยนะครับผมนะยอมรับจริงๆนะครับผมนะ ตุงมากจริงๆนะครับสุดยอดมากเดี๋ยวเรามาลองดู trailer กันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมนะ
あいつが波に乗る姿は
โอเคอยากจะโต้คลื่นว่ากันไป
俺の心から消えなかった。
คือประมาณว่าเจอผู้ชายโต้คลื่นแล้วก็เลยแบบไอ้นี่แหละครับคือเหมือนกับประมาณว่าอุ้ยเขาโต้คลื่นเขาหล่อจัง คือญี่ปุ่นอันนี้ญี่ปุ่นจะเป็นแบบนี้ตลอดเลยคือเหมือนกับประมาณว่ามีคนไปยืนอยู่แบบอะไรสักอย่างหนึ่งยืนมองคนอีกคนหนึ่งกำลังทำกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งเว้ยแล้วคนคนนั้นน่ะจะเป็นคนที่ทรงอิทธิพลต่อตัวของตัวละคร คนนั้นน่ะที่กำลังยืนมองเนี่ยคืออนิเมะญี่ปุ่นเป็นแบบนี้เยอะมากไอ้พล็อตเรื่องแบบประมาณอะไรนะยืนมองแล้วแบบโอ้ยทำได้ไงอ่ะว้าวสุดยอดไปเลยอู้โอ้คือเหมือนกับดูแล้วเหมือนกับบรรลุอ่ะเหมือนกับแบบได้บรรลุสัจธรรมชีวิตอ่ะครับผมนะ โอ้แสบตาเหลือเกินนี่แสบเพราะความหล่อแล้วหรือว่าอะไร
寄せては返す。波のように。
ไอ้เหี้ยโคตรเกย์สัตว์ <laughs> อู้แต่แอนิเมชันแกดีอยู่นะแต่มีผสม CG นิดนึงนะก็มีปัญหาหรอกมั้ง
一度やるとやめられない
นี่ไงกูว่าแล้วเป็นเพื่อนพระเอกครับผมเห็นป่ะ โอเคครับผม มันน่าจะเป็นทีวีซีรีส์แบบไอ้นี่มากกว่านะเนี่ยมันไม่น่าจะเป็น movie มันทำไงเป็น movie วะ movie ไตรภาคนะครับ ตัวละครแต่ละตัวนี่คือแบบไอ้นี่มากเลยนะครับผมนะคุณฟิตปังมาจริงๆแอนิเมชันก็ถือว่าดูดีแล้วก็สมกับเป็น movie ภาพยนตร์อยู่เหมือนกันเพียงแต่ว่าการใช้ CG เนี่ยอาจจะดูชัดเจนไปนิดนึงจนเหมือนกับมันดูค่อนข้างที่จะน่าเกลียดนะครับแต่ว่าก็นะเป็นกึ่งกึ่ง OVA ครับผม กึ่งกึ่ง OVA ได้แบบไปฉายพิเศษในโรงภาพยนตร์นะครับผมนะ Wave ครับผมก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับผมนะก็น่าสนใจอยู่แต่ว่าก็เหมือนกับเป็นแนวแบบไอ้นี่ทั่วไปครับเป็นแนวเหมือนกับเรียกไงอ่ะใช้ชีวิตเรื่อยเปื่อยนู่นนี่นั่นนะครับผมก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับนะออกทะเลไปเลยมิตรภาพโตขึ้นประมาณนั้นนะครับผมนะอาจจะไม่ได้มีอะไรพิเศษเท่าไหร่ถ้าเกิดไว้พูดตามตรงนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นแนวที่แย่นะครับถ้าให้พูดไอเนี้ยเนาะก็ถือว่าน่าดูอยู่นะครับอ่ะก็ ประมาณนั้นนะครับผมนะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันหน่อยนะอันนี้เป็นสกู๊ปนะครับผม ทีนี้ครับผมเดี๋ยวเรามาลองดูข่าวต่อไปกันนะครับ ข่าวต่อไปครับผมนี่มาแล้วครับผมกับ teaser ตัวที่ 1 แล้วก็เป็นโปสเตอร์ครับผมของเวอร์ชันคนแสดงนะครับ เป็น movie นะครับ live action ของ Promise Neverland นะครับนี่แต่ละคนก็จะเหมือนกับมีรหัสเอาไว้ใช่ไหมครับนะเออนี่ไงวิน่าดูมากนะครับนี่ oh yes เฮ้ยแต่มันก็ทำหน้ากูหุ้ยชอบ pan กล้องมากผม pan กล้องสวย เออ เย้ทำมุมกล้องสวยว่ะ
出荷まで逃がさなければ。
อุ้ยแต่คนแสดงเป็นตัวของไอ้นี่แบบไอ้นี่มากเลยนะ
そろそろ頃合い
คนแสดงเป็นตัวของแบบคุณแม่นี่คือแบบไอ้นี่มากเลยครับจริงๆ คุณแม่แสดงแบบ creepy สัตว์อ่ะ
約束のネバーランド。
นี่ครับผมยากุสุกุโนเนวารันโดนะครับผม สุดตีนจริงคนแสดงเป็นคุณแม่อ่ะยัดเค holy shit oh my god นะครับคุณเคโกะคิตากาวะนะแสดงเป็นอิซาเบล่านะครับนะคุณแม่เรานะมาม่าไอ้ที่แสดงโคตรโหดเอาจริงๆ ครูนี่ก็แสดงโหดนะคุณนาโอมิวาตานาเบะนะครับผมนะ holy shit มุมกล้องสวยด้วย แล้วก็แบบนักแสดงดีด้วยนะครับแสดงคนแสดงอิซาเบลล่าคือแบบแสดงเหมือนมาก แสดงน่ากลัวกับเวอร์ชันอนิเมะอีกนะเอาจริงว่าแสดงแบบโอ้โห inner เต็มเลยคือแบบรอยยิ้มหรือต่างๆนาจะว่า spooky scary มากนะ creepy แล้วก็แบบเขาเรียก intimidating อ่ะ คือมันดูแบบมันดูน่าเกรงขามเอานะดูดิ Winter 2011 หนักไหมปู่ทำไมมันดูหนักเนาะเออเดี๋ยวเรามาลองเช็คกันไหม Winter มันก็ดูน่าสนใจนะ Winter รู้สึกมีอนิเมะมาเยอะมากใช่ปะ Winter ตอนนี้มีตัวของ Promised Neverland 2 Slam 2 Dr. Stone 2 โกโตบุน2 Re:Zero 2 ฮาตาคุเซโบ2 Rock Horizon 3 Beastars 2 Yuru Camp 2อ๋อมันเลื่อนมาหมดไงเพราะ fall คือตอนแรกอะ Promise จะ fall Slam จะ fall นะครับผม โกโตบุนจะ fall ไงแล้วเหมือนกับมันเลื่อนมาเป็น Winter หมดนะครับ Holy shit <laughs> What the fucking shit is this โอ้แต่ไม่มีซีรีส์ใหม่เลยครับดูดิ นี่มันเกิดอะไรขึ้น โลกแตกแน่นอนนะครับ Winter 2021 นะครับผมนะ มีชีวิตรอดให้ได้นะทุกคนครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ อย่าเพิ่งตายเด็ดขาดถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ได้ดูอนิเมะในซีซั่น Winter 2021 นะครับผมนะ เรามาดูเรื่องนี้กันนะครับผมนะอุมิเบะโนเอนทรานเจอร์นะครับผม โอเค เป็นแนว boy love นะครับ BL นะครับ โอ้ก็เฮ้ย art สวยนะเนี่ย ผมชอบ art ของสไตล์ art ของซีรีส์มากเลยครับจริงๆเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับมิโอะนะครับ เด็กหนุ่มมปลายนะครับที่สูญเสียพ่อแม่นะครับโอเคครับผมก็คล้ายๆกับสังกสึโนเนออนชุนนะครับผมเป็นนักนิยายเกย์เลยนะครับ เขียนอย่างนี้แล้ว a gay aspiring novelist นะครับเป็นนักนิยายเกย์ที่อาศัยอยู่ข้างๆบ้านของมิโอะนะครับอยู่ในเกาะที่โอกินาวาแล้วก็พบว่ามิโอะนั้นนั่งอยู่ที่แบบเป็นม้านั่งด้วยเวลานานแสนนานนะครับเหมือนกับนั่งเหม่อนะครับผมนะ พวกเขาเริ่มใกล้ชิดกันมากขึ้น แต่ว่ามิโอะนั้นต้องเขาเรียกว่าจากโอกินาวาไปแล้วก็3 ปีถัดมามิโอะก็เดินทางกลับมาเพื่อมาคืนความรู้สึกของเขา เย็ดเค เฮีย เฮ้ยแอบดราม่าอยู่แป๊บนึงนะ Holy shit สตูดิโอฮิบารินะครับผม
かわいそうって
Holy shit
みんなそういう目で見るんだよ。下心だよ。
วิภาพสวย โชชิคุนะครับบูลินนะครับผม
俺、旬のこと好きだよ。
เฮ้ย สวยอะแอนิเมชันสวยสัตว์
冗談だ。
เฮ้ย เดี๋ยว wait what this is so beautiful though
俺、旬のこと好きだ
โอ้โห คุณดู background animation ตรงนั้นครับผม
よ。
โหแอนิเมชันสวยมาก
冗談だ。
เย็ดเคเล่นแสงอุ้ยแสงสวยโอ้โหเย็ดลูก oh my god look at that dynamic light though คือดูความหลากหลายของแสงในฉากนี้ครับผมในซีนที่แบบว่าแสงตอนยามเย็นส่งเข้ามาในแบบทางเดินในโรงเรียนนะผมคุณดูฉากนี้ ดูแค่ฉากนี้ฉากเดียวครับผมสามารถตัดสินคุณภาพของ movie ได้ทั้ง movie แล้วครับผมนะ ดูฉากนี้ฉากเดียวนะครับผม
俺が帰ってきて
โอ้โหดูแสงครับสวยมาก
好きになった相手
เฮ้ยน่าจะดีเหมือนกับตัวของกิเวนนะครับ ดูท่าดูทางแล้วนะครับผมนะ
絶対叶わないと
โรแมนติกเหมือนกันด้วย
思ってた。
นี่ฉันจะต้องคืนความรู้สึกของฉันให้ได้อุ้ยดูแล้วขนลุกว่ะ
俺だって
นี่ขนาดเป็นแนว boy love ที่บอกว่าแบบเราเวลาเราดูเราอาจจะขนลุกนิดนึงแต่ว่าแบบ โอ้โห แสงสวยมากเมื่อกี้
理由なんかいいんだよ。
อาจจะดูอวยนิดนึงนะครับ แต่ว่าแบบมันสุดตีนจริงนะเรื่องนี้นะครับ
一緒にいたいから。
ผมอยากให้คุณดูซีนนี้มากอะแป๊บนึงนะไอซีนตรงเนี้ย ตรงที่แบบมันเป็นเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูซีนนี้นะ
お前が思っ
เนี่ย holy shit คุณดูแสงครับผม คือแสงมันแบบ insane มากอะ Peach Boy Riverside นะครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ของสตูดิโอ Asahi Production นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันซิ
昔々のお話です。
โอ้ เป็นเรื่องราวนะครับ เมื่อนานมาแล้ว 昔々です
おじいさんとおばあさんがおりました。
โอเคครับผม
おじいさんは山へ芝刈りに、
เป็นแนวเหมือนกับ
おばあさんは川へ洗濯に。
เคียอะไรวะเนี่ย ไอ้ที่ทำไมหน้าตามมันดูนี่จังวะ
鬼を退治した桃太郎は
Wait what
いつまでも幸せに暮らしましたとさ。
ทำไมหน้าน้องนางเอกคือเหมือนกับดูนี่จัง อ๋อ เป็นโมโมทาโร่ใช่ปะ
続く。
ซีซีคืออะไรอ่ะ What อะไรอ่ะ อ๋อเหมือนใช่ไหมเป็นตำนานโมโมทาโร่มั้ง นี่ไงใช่ใช่ใช่เออเป็นโมโมทาโร่นะครับผม แล้วเหมือนกับประมาณว่าเป็นโมโมทาโร่ในเวอร์ชันซาดิสเหรอใช่ไหมครับผมนะ
ピーチボーイリバーサイド。
Peach Boy Riverside เฮียอะไรวะเนี่ย What <laughs> season โอ้ season summer 2021ครับ ปีหน้าเลยนะครับผมนะ season summer 2021 นะครับผมนะ เออโมโมทาโร่แบบเถื่อนนะครับผมนะ คิดว่าอย่างนั้นเอ้ยแต่นักเออแต่ตัวละครก็น่ารักอยู่นะเอาจริง นี่ครับผม
ピーチボーイリバーサイド。
Peach Boy Riverside เยดเคเป็นไงครับ อย่าง edgy เฮีย